สวัสดีครับ พบกับเราช่อง Elephant Thailand นะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผม จับเจ้าบัวบานครับมา ได้ ใส่บาตรคนเดียวนะ ตอนแรกว่าจะไม่มาแต่ว่า แฟนคลับนะครับมาจากกรุงเทพ อยากใส่บาตรกับบัวบานครับ ควานเสือก็จัดให้ได้ครับผม แต่ มันก็จะนะครับสภาพแบบนี้สภาพเขาเนี่ย มา ถอยลูกถอย มา FC รออยู่ตรงนู้นครับ บัวบานมาถึงแล้ว เห็นโอ่งครับโอ้โห แค่เห็นโอ่งก็ลาวแล้ว เนี่ยอย่านะเว้ยโอ่งเขาให้หันตูดมาเนี่ย เขาเจ้าขาที่ห้าสกิดนะครับ โอ่งล้าวเลย ระวังโดนสังกะสีลูก อ๋อ มึนมากครับ อ๋อ พระจะมาตอนไหนครับ พระรีบมาครับถอย ถอย ถอยลูก ถูก่อนสปา มีความสุขถอย ขึ้นบันไดบ้านแป๊บหนึ่ง วันนี้คุณตาไม่มา ตายแน่บอกเสือ จะแกล้งเข็ดเลย แน่ เสาบ้านเขาพังแล้วเว้ย แรงช้างกับแรงคนมันต่างกันไหมลูก เอ๊ะ สวัสดีพ่อ ไม่ต้องกลัวแค่ทำให้เสียว แน่ ไม่หักหรอก แค่ชนเล่นนิดนึง แน่มันเล่นอะไรเนี่ย บัว อะไร ขยับนิดขยับหน่อยทำเป็นกลัว อะไรไหม กินเครือไม้ครับ เฮ้ยโอ้ เฮ้ยโอ้โห โอ่งบ้านเขาเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ล้าวละล้าวละ ลูกจับสัมผัสเฉยๆไม่ต้องกลัว แค่สัมผัสแค่สัมผัส ตายแล้ววันนี้งานเข้าแล้ว ถอยไอ้นี่ใบหนึ่งเล็งไว้ละเล็งไว้ละสักวันหนึ่ง บอกกันเลย ถอย อย่านะอย่าเผลอนะปักเสีย บอกว่าเลย โอ่งอันนี้เนี่ย มันร้าวแล้ว เหลือแค่ทำให้แตก มันกินเครืออะไรเครือต้นไม้นะ ที่มัน เหม็นๆอ่ะ เฮ้ย มานี่เลยลูก เหมือนจะเชื่อฟังครับแต่ก็ เชื่อฟังนะ <laughs> มั้งเชื่อฟังมากๆเลย แน่ หนึ่งขั้นละหนึ่งขั้นละปีนบ้านหนึ่งขั้นละ แอบไปส่องดูเผื่อมีสาวอยู่แน่ ถอย ถอย ปีนบ้านเขาเอง ถอย ถอย โอ้ยมันสิตกแล้วมั่งหัวแตก ถอย เด้อ เอาเข้าห้องน้ำแป๊บเอาห้องน้ำอะไรแบบนี้วะ เฮ้ย เฮ้ยสิงบ่ เด้อ ถอย ถอย ถอยถอย ขึ้นอะไรบ้านเขานะ ตีหน้ามึนดิลง ลงบ้านเขา ไม่ใช่บ้านเรานะ ถอย ถอย ลงเลยลง นั่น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 เหยียบสายเลยนะนั่นนั่นนั่นสายบ้านเขาอะนั่นน่ะ เนี่ยเจ้าเล่ห์ครับผม เออ อยู่เฉยๆนะโอ้ยสร้างเนาะ ร้องทั้งวันนี้ตายแล้วบอกอย่างเด้อบิดได้นี่บิดได้นี่ บิดได้นี่บิดได้นี่ อ่า ท่านผู้ชมครับดื้อมากครับผม ดื้อมากผม
เอาออกก่อน
อ๋อทำมาแล้วเหรอนี่ครับ
มันจะแคบไหม
อ๋อ
เอาให้
มารู้หน้าที่อยู่
ให้บัวบานไปใส่
เฮฟ อยู่นิ่ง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 ว่าอยู่นิ่ง เอ้า ถอย เดี๋ยวนี่ก่อนหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน หาที่หาที่ เฮ้ยเก็บมา เออ เอา
เอาเงินให้ท่าน
เอาดวงตา เออถอย
ครับไป
เดี๋ยวเอามาให้ครับโอเคครับ เออเก่งมากลูก เก็บ อย่าเอาบะอย่าเอาเข่าขึ้นเด้อบัว ถอย แม่ เพิ่งกินลูก โอเค ถอย ถอย แน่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 ใส่ไทยดีพูด เออปะเออ เบนนะ ขี้โกงแล้วมึงนี่น้องตา แม่บุยู
อ้าวนั่งนั่ง
เอ้า
นั่งรับ
นั่งลง
นั่งก่อน
นั่งลง นั่งลง
นั่งลง
นั่งลง
รับพรก่อนลูก
โอ้ยสุดยอดเชื่อฟังเลยวันนี้ถอยนั่งลงเออ เออ เอา โอ้ฮะเบนมานี่ดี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  ดีลูกขอร้องกันลูกเอ้ย
ปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง
ไปลุกขึ้นมา
กินเร็ว
มา
มา
ลุกขึ้น เออ ถอย
มาเจ็บ
เดี๋ยวลงตายแล้วมันจะกิน มา ครับได้เวลา ได้เวลากลับบ้านแล้วไป มากลับบ้านลูก มา
พวกกรุงเทพนอนอยู่ที่ชายหาดใส่บาตร
มา เฮ้ยฝั่งนี้กลัวอะไร
แค่นั้นมันยังลงไม่ได้เลย
มา
บัวเอ้ยบัว
ทำเป็นกลัวทำเป็นกลัว ทำเป็นกลัว มา กว่าจะถึงบ้าน ตายก็ตาย ทำหน้าซื่อๆอย่างนี้เราอะฮะ นี่ดีมากเลยลูก อยากได้อะไรลูก พ่อจะจัดให้เลยวันนี้ วันนี้ใส่บาตรให้พ่อดีมาก เอ้ย โอ้โห ดูดูครับ มาถึง มาถึงแบบธรรมดานะฮะ มาถึงปุ๊บผูกได้เลยอะ โห ดู องครักษ์สองตัวเฝ้าหน้าบ้าน ดูนิ่งๆนะฮะ ดูนิ่งๆ
ขึ้นเที่ยงปั๊บบอกว่าบ่ายก็จะวิ่งจะลง
วันนี้เขาเป็นเด็กดีนะครับผม วันนี้ใส่บาตรด้วย ไม่ดื้อเลย ไม่ดื้อเลยมั้ง มั้งนะมั้ง แวะก่อน แวะก่อน ชิม ชิม เชียบ นี่บอกถ้า FC ไม่มานะ โอ้โห อย่าเพิ่ง ลูกเมื่อกี้เพิ่งชมเอง แหม เพิ่งชมไปเมื่อกี้เอง ถ้า FC ไม่มานะ บัวบานก็ไม่ได้ออกครับ มา เฮ้ย เฮ้ย ไป เน่ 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 โอ้โห ดูขาหลังยังไม่เตะอีก นี่แหละงานช้างครับ ไปถึงบ้านจะเป็นไงเนาะ